ว้าว เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอจ้า ซุปเห็ดกระด้างค่ะทุกคน อันนี้เห็ดกระด้างนะคะยายล้วนซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการก็เอาเห็ดไปล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดกระด้างนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็อ่าอะไรนะ ยายล้วนต้มปลาใส่น้ำเลยค่ะ ก็จะมีเนื้อปลานะคะ แกะไว้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ต้มไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดำเนินการในการทำเลยนะคะ ตำพริกก่อนนะคะ ทุกคน โอ้โอ้ล่มล่มพี่น้อง ก็ต้องใช้หลายนะคะ ตำพริกแล้วก็หอมแดงจ้า ตำอันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอา อ่า อะไรนะ เห็ดกระด้างมาใส่ค่ะทุกคน โอ้จนกระเด็นกระดอน เสร็จแล้วยายล้วนจะใส่งาด้วยนะคะ อันนี้งาคั่วนะคะ จะได้เพิ่มความมันหน่อยนะคะ หอมๆค่ะ งาที่คั่วสุกแล้วนะคะ พอหอมละเอียดนะคะ แล้วก็งาแตกแล้วเราก็จะเอา นี่ค่ะ เห็ดกระด้างที่เราซอยไว้นะคะ ยายล้วนซอยเอาบ่ได้บ่ได้สับให้ละเอียดนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ได้แก่มากนะคะ ตำไปพร้อมกับถั่วฝักยาวที่เราต้มด้วยเลยนะคะ เขาจะได้นุ่มนะคะ ไม่ได้มีแต่อะไรนะ เห็ดกระด้างนะคะ มีเนื้อของถั่วฝักยาวด้วย มันก็จะเพิ่มความนุ่มไปด้วยนะคะ อืม แบบนี้นะคะ ใส่เนื้อปลาไปด้วยเลยค่ะ แค่นี้พอนะคะ เราต้มใส่น้ำปลาร้าให้สุกนะคะทุกคน แล้วก็เอามาเห็ดกระด้างมาซอยหรือมาสับให้ละเอียดนะคะ ว้าว น่ากินแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมก่อนนะคะ เพราะว่ายายล้วนใส่น้ำปลาร้าแล้วมันอาจจะอร่อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องปรุง อืม อร่อยแล้วนะคะ ข้าวคั่วค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็น่าจะดี โอเคจ้า เสร็จแล้วเราใส่ผักนะคะทุกคน ผักก็คือเหมือนใส่เครื่องลาบเลยนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ หอมเปรย์ค่ะ ใบมะกรูด ซอยเล็กๆ แล้วก็เอาใส่เลย ตำค่ะทุกคน ถ้าอยากให้มันมากขึ้นเราก็ใส่งาคั่วเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ยายล้วนใส่หลายแล้ว เท่าไหร่แล้วลูก
สามนาทีครึ่ง
โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน มาดูผลงานกัน ว้าว ซุปเห็ดกระด้างจ้า เห็ดกระด้างอ่อนนะคะทุกคน ว้าว เป็นยังไงคะ สีสัน ขอบคุณที่รับชมยายล้วนแฟนเพจจ้า